รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วง ผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปชมพิธีบวงสรวงบูชาหลวงพ่อเขียน ธัมมรักขิโต พระอริยสงฆ์ผู้ทรงวาจาสิทธิ์วัดสำนักคุณเนนอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรกันครับ
เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อเขียนธัมมรักขิโต วัดสำนักขุนเนน อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร พันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายสิทธิพันธ์บุตรศรี นายอำเภอดงเจริญ ผู้นำท้องถิ่น พุทธศาสนิกชน และผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อเขียนธัมมรักขิโต พระอริยสงฆ์ผู้ทรงวาจาสิทธิ์ เป็นที่เลื่อมใสในศรัทธาของเหล่าสาธุชน และคณะศิษยานุศิษย์ มีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ โดยเฉพาะอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร ซึ่งทุกๆปีในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เหล่าศิษยานุศิษย์จะร่วมกันจัดงานนมัสการบูชาทำบุญใหญ่ ถวายบายศรี และน้อมรำลึกถึงพระคุณของหลวงพ่อเขียนธัมมรักขิโต โดยจะมีนางรำหลายสิบชีวิตแต่งตัวสวยงามร่วมรำถวายหน้าวิหาร และในปีนี้ได้จัดพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเขียนธัมมรักขิโต เท่าองค์จริง เพื่อนำไปประดิษฐานบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอดงเจริญ และบริเวณโรงเรียนดงเจริญพิทยาคม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชา
เกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าวเนี่ย ทางประชาชนพุทธศาสนิกชนต่างๆเนี่ยได้บนบานศาลกล่าวอย่างเช่นกรณีที่ ไปสอบเข้าอะไรต่างๆหรือบนบานไว้ ว่า ถ้าสำเร็จจะ มาแก้บนอะไรต่างๆก็วันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เดือนธันวาคมปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยหรือของทุกๆปีเนี่ย จะมีงานเกี่ยวกับวันมรณมรณภาพของหลวงพ่อเขียน ซึ่ง ในในทุกปีเนี่ยจะมีทั้งมหรสพแล้วมีกิจกรรมมากมาย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิเกในการบนบานศาลกล่าว ซึ่ง ทุกปีเนี่ยเราจะไม่มีลิเกจากแก้บนเนี่ยทั้งทั้งสามวันเลย นะครับอันนี้เป็นเป็นความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อของชาวอำเภอดงเจริญแล้วอีกส่วนหนึ่ง เกี่ยวกับ หลวงพ่อเขียนเนี่ยท่านจะได้รับฉาฉายานามว่าเทพเจ้าวาจาสิทธิ์วาจาสิทธิ์คือพูดอะไรก็จะเป็นไปตามนั้น
แล้วเราจะนำสิ่งดีๆจากทั่วประเทศมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันในตอนต่อไปครับ